สวัสดีครับผมสุวการเกษรราชศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนเทพลีลาตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี และก็ยืนอยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุบลราชธานี ไม่ต้องตกใจนะว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ เพราะว่าที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยว่าข้างในนี้มีอะไรมาตามมาเลย ไปเลยไปไปไป ไปเร็ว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  นี่ประตูสวยงามมากน่ารัก และในนี้ก็คือสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุบลราชธานีนั่นเอง ไม่ต้องตกใจไม่ใช่โรงแรมนะ แต่ว่าเป็นที่ บรรยากาศดูแล้วดูบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงเรียกได้ว่าเป็นมุมที่ดีมากๆ ตรงนี้ก็เป็นมุมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีพี่ที่คอยให้ต่อเป็นประชาสัมพันธ์อยู่ที่มุมนี้ เข้ามาแล้วรู้สึกโล่งตา มีมุมอินเทอร์เน็ตอยู่ทางนู้นด้วย ก็เรียกได้ว่านี่ตรงนี้ก็เป็นมุมที่ให้ประชาชนที่เข้ามาติดต่อทำธุระได้นั่งพักผ่อนกันในนี้นั่นเอง ถ้าเป็นทางด้านนู้นก็จะเป็นมุมที่เกี่ยวกับติดต่อ ราชการต่างๆ ก็ยังมีมุมอินเทอร์เน็ต มีทีวีให้ดู มีเพลงเปิดให้ฟังอีกด้วย แต่ว่ารายละเอียดของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุบลราชธานีนี้จะเป็นยังไง เราต้องไปติดตามชมกับแต้ว ซึ่งแต้วจะให้คำตอบกับเราในวันนี้ที่เราสงสัยกันมากๆเลยว่า ใครเป็นแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับโรงพักยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจประชาชน
เป็นไงบ้างคะฟิล์มเมื่อกี้ซอฟได้พาเราไปชมโรงพักยิ้มแย้มกัน
ดูตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ นี่ขนาดแค่ข้างหน้านะคะ แต่มีแค่นี้เหรอคะพลอย
ยังมีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ แต้วนะคะได้พาเราไปสัมภาษณ์ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ ท่านก็คือพันตำรวจเอกเกษมศักดิ์หัสนีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะแต้วอยู่กับท่านพันตำรวจเอกเกษมศักดิ์หัสนีค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะคะ มาให้กับพวกเราทีมงานศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนเทพลีลานะคะ หนูสงสัยมากเลยค่ะท่านคะว่าโครงการโรงพักยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ว่าท่านได้แนวคิดมาจากที่ไหนค่ะ
โครงการโรงพักยิ้มแย้ม เป็นโครงการของท่านพลตำรวจโทสถาพรเหลาทองท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นะฮะ มี concept ว่าเอาสั้นๆนะคือต้องการลดความแข็งกระด้างของการบริการของภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจลงโดยแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกคือด้านกายภาพก็คือฮาร์ดแวร์เช่นอาคารสถานที่ เราจะมีการปรับเปลี่ยนจากรูปแบบของสถานีตำรวจปรับรูปแบบให้เป็นสถานที่ที่น่าเข้ามา เที่ยวชมมากขึ้นทำรูปแบบของโรงแรมทำรูปแบบของสปาหรืออะไรให้คนที่อยากมีความรู้สึกอยากจะเข้ามาในสถานที่ปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ภายนอกปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ภายในลดความแข็งกระด้างของอาคารที่ทำการลง แล้วก็ทำให้ อำนวยความสะดวกมากขึ้นในเรื่องการให้บริการทุกอย่างอยู่ในศูนย์ One Stop Service ทั้งหมดเมื่อคุณขึ้นมาบนโรงพักแล้วทุกอย่างจะต้องจบสิ้นณจุดจุดเดียวและบนพื้นฐานของความสะดวกสบายและไม่เคร่งเครียดบรรยากาศถ้าเปิดเพลงให้ฟังนั่นคือด้านฮาร์ดแวร์ด้านซอฟต์แวร์ก็คือเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดในด้านซอฟต์แวร์ ลดความแข็งกระด้างลงอย่างเช่นพบกันก็จะต้องถามว่าสวัสดีครับขอโทษครับขอบคุณครับมาติดต่อเรื่องอะไรครับคุณมารับการบริการเรื่องอะไรลดขั้นตอนการบริการให้สั้นลงบริการบนพื้นฐานของความสุภาพอ่อนโยนรวดเร็วสะดวกและเกิดความประทับใจกับประชาชนทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ยเรามีเป้าหมาย2อย่าง คือพื้นฐานสุดท้ายประชาชนจะต้องเกิดความพึงพอใจสูงสุดและต้องเกิดความประทับใจในการบริการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นั่นคือตัวชี้วัดที่ว่าเราประสบความสำเร็จหรือไม่
เมื่อปรับเปลี่ยนเป็นโรงพักยิ้มแย้มนี้ท่านได้ ผลตอบรับจากประชาชนมาเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากครับผลตอบรับดีมากจะประชาชนส่วนใหญ่มีทั้งเขียนชมเชยทั้งออกรายการเราออกรายการทั้งทีวีสถานีวิทยุนี่ไม่เว้นแต่ละวันฮะแล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์แทบจะทุกชนิดทั้งนิตยสารทั้งรายวันรายสัปดาห์เอาเรื่องของโรงพักเราเนี่ยไปลงเผยแพร่ว่ารูปแบบของสถานีตำรวจเนี่ยควรจะเปลี่ยนไปเช่นเหมือนที่สภ.เมืองอุบลราชธานีประชาชนที่มาใช้บริการส่วนใหญ่เกิดความต้องการว่าเป็นรูปแบบที่ดีมากแล้วทำอย่างไรจะให้สถานีตำรวจทั่วประเทศในที่อื่นเนี่ย เปลี่ยนปรับรูปแบบเป็นแบบนี้
แต่แค่นั้นยังไม่พอนะคะ โรงพักยิ้มแย้มแห่งนี้เนี่ยยังมีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจและก็ไฮเทคมากๆ ที่ในกรุงเทพของเราเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ แต่ขออุบไปก่อนนะคะว่าใครจะเป็นผู้พาไปเยี่ยมชมโรงพักแห่งนี้
ถ้าอย่างนั้นเราไปชมมาเลยค่ะ
คือในศูนย์บริการที่ผมให้คำอธิบายไปเมื่อกี้นี่คือที่ที่ข้างนอกนี่คือที่ที่ประชาชนเข้ามาแจ้งความ แล้วเสร็จแล้วห้องร้อยเวรนี่ก็คือห้องร้อยเวรสอบสวนซึ่งปกติในรูปแบบของโรงพักเราเป็นสถานีตัวอย่างของประเทศเนี่ยเราเอาคือตัวของห้องผมเนี่ยคือห้องทำงานผู้กำกับการเนี่ยผมก็ลงมานั่งอยู่ข้างล่าง แล้วผมลงมานั่งข้างล่างผมก็ทำกระจกโปร่งใสเพื่อที่จะควบคุมห้องทำงานข้างนอกได้แต่นี้สิ่งที่เราต้องมีอย่างเช่นอันนี้นี่คืออะไรนี่คือวงจรปิดซึ่งเราต้องควบคุมการทำงานของทั้งทุกแผนกงานในโรงพักพระบรมฉายาลักษณ์ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่นี่สิ่งที่คอนเซ็ปต์พระบรมราโชวาทซึ่งเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจต้องมีเราก็เอาพระบรมราโชวาทซึ่งเป็นเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของตำรวจมาเป็นหลักแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเราก็คือควบคุมคนไม่ดีไม่ให้ก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองนั่นนะฮะนี่ผมจะพาดูอย่างเช่นนี่คือตัวคอนเซปต์ของโครงการ คอนเซปต์ของโครงการนั่นคือตำรวจภูธรภาค 3ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจประชาชนของท่านสถาพรเหลาทองเป็นโลโก้คือเครื่องเตือนใจว่าตำรวจจะต้องบริการด้วย ยิ้มหวานนี่คือดอกไม้อันนี้คือสัญลักษณ์ความยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยอันนี้ เป็นความปรารถนาดีอันนี้แผนผังพวกนี้ในการทำงานนี่เหมือนห้องวอลลุ่มคือการทำงานของผมผมเป็นเฮดเป็นหัวหน้า คุมรับผิดชอบตำรวจของเมืองอุบลทั้งหมดการที่เราจะบริหารงานตัดสินใจการ control งานเนี่ยเราต้องมีอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลถ้าเรามีข้อมูลที่ถูกต้องการตัดสินใจก็ถูกต้องการแก้ปัญหาก็ถูกต้องเขตเทศบาลทั้งหมดนี้อยู่ในความปกครองดูแลของเราเราต้องมีแผนที่เส้นทางชุมชนสถานที่สำคัญทั้งหมดกรณีมีเหตุปล้นธนาคารร้านทองหรือปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์เราสามารถสกัดได้ว่าคนร้ายจะออกเส้นทางไหนของเมืองเนี่ยเราสามารถจะมีจุดสกัดรอบเมืองได้ตรงนี้ใช้จุดไว้ในการจุดสกัดเป็นภาพถ่ายทางอากาศเพื่อการสกัดกั้นกรณีมีเหตุและใช้ในการบริหารงานนี่คือเขตพื้นที่รับผิดชอบของเราทั้งหมด หมายความว่าผมต้องรับผิดชอบ12ตำบลกับ2เทศบาลอยู่ในนี้
เป็นไงบ้างคะท่านผู้กำกับการได้พาเราไปชมโรงพักยิ้มแย้มกัน ตอนนี้ยิ้มออกหรือยังล่ะ
ก็ยิ้มออกได้นิดนึงแล้วนะคะ แต่ว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกไม่ใช่เหรอคะพลอย
ใช่ค่ะ สิ่งนี้ก็คือนาฬิกาอาชญากรรมนะคะ เคยได้ยินหรือเปล่าคะ
ในการอาชญากรรม หรือว่าตำรวจยิงผู้ร้ายและยัดใส่นาฬิกาไว้หรือเปล่าคะ
ค่ะ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกค่ะ มันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้รวดเร็วขึ้นค่ะ
งั้นอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าในการอาชญากรรมเนี่ยตกลงมันคืออะไรกันแน่ งั้นเราให้ผู้กำกับไปแถลงข้อข้องใจของเราดีกว่านะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้คือนาฬิกาอาชญากรรมนาฬิกาอาชญากรรมหมายความว่าใน12ตำบลที่เราปกครองดูแลอยู่เนี่ยใน12ตำบลที่เราปกครองดูแลอยู่ เวลา6 โมงเย็นถึง1 ทุ่มมีเหตุปล้นทรัพย์สมมุติว่ามีเหตุปล้นทรัพย์หรือฆ่าคนตายช่วง6 โมงเย็นถึง1 ทุ่มที่ตำบลในเมือง เราก็จะเอาสีแดง ไป mark ไว้ ที่ตรงนี้1คดี1จุด1จุด1จุดความถี่ของเข็มหมุดที่เราปักลงไปเนี่ยมันจะบอกได้ว่าอาชญากรรมจะเกิดตรงนี้เยอะ อย่างเช่นอาชญากรรมจะเกิดในช่วง18ถึง19นาฬิกาเยอะในเขตเทศบาลนั่นเราจะใช้ตัวนี้มาเป็นตัวในการวางแผนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมว่าในช่วง18ถึง19นาฬิกาในพื้นที่เขตเทศบาลควรจะมีความระบบป้องกันที่เข้มเพราะมีการชิงทรัพย์วิ่งราวลักทรัพย์เนี่ยเยอะเราจะเอาตัวนี้มาเป็นตัวในการวางแผนป้องกันทีนี้ข้างนอกที่ผมอยากให้ดูที่สำคัญคือข้างนอก ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่คือเฮดระดับประเทศก็จะเริ่มด้วยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกโกวิทวัฒนะรองลงมาก็คือระดับรองลงมาอันนี้คือผู้บริหารระดับประเทศอันนี้คือผู้บริหารระดับภาคผู้บริหารระดับภาคในระดับประเทศก็จะแยกมาเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานมีกองบัญชาการแยกกันมา ในหนึ่งกองบัญชาการของเราคือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค3รับผิดชอบ8จังหวัดผู้บริหารระดับจังหวัดระดับจังหวัดคนที่เป็นหัวหน้าคือท่านผู้บังคับการก็จะมีนโยบายว่าท่านให้ทำยังไงอันนี้คือผู้บริหารระดับอำเภอคือตัวผมในระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานีผมบริหารแล้วก็มีใครนี่คือคณะกรรมการภาคเอกชน concept พวกนี้ที่เรามาตั้งไว้ตารางนี่คือตารางเวรแต่ละวันที่ทำอันนั้นคือตู้รับร้องเรียนคำร้องทุกข์สิ่งที่ผมอยากให้ดูคืออันนี้ อันนี้คือพระบรมราโชวาทซึ่งให้กับตำรวจเราก็จะยึดตัวนี้เป็นตัวหลักปฏิบัติอันนี้คือแนวคิดซึ่งไม่ได้เขียนไว้เล่นๆเฉยๆผมเขียนไว้เพื่อให้ตำรวจถือปฏิบัติแล้วถ้าทำตามกรสองบทนี้ได้ในบ้านเมืองจะสงบสุขอย่างเช่นเนี่ยอยู่อย่างสง่ายังไงหมายความว่าคนจะอยู่อย่างสง่าเราต้องไม่มีเรื่อง เสียหายเรื่องเลวร้ายถูกไหมมันคนเราก็ไม่สง่างามใช่ฮะเป็นอิสลาม
คือสงสัยค่ะเพราะเห็นพุทธทาส ก็อยากสงสัยว่าทำไมท่านสนใจทางด้านพุทธศาสนา
คือผมคิดว่าคำสอนของท่านพุทธทาสเนี่ยดีศาสนาไม่สำคัญคือศาสนาเนี่ยเป็นความเชื่อสอนทุกคนเป็นคนดีผมเป็น
คือพอเห็นท่านยกตัวอย่างนี้มา
อิสลาม แต่ผมดูของท่านพุทธทาสนี่ผมว่าดีนะท่านพุทธทาสเขียนได้ดีมากคือถ้าตำรวจเราคิดได้อย่างหนึ่งว่าเนี่ยถ้าเราได้ทุกอย่างเนี่ยมันจะลดปัญหาเรื่องการรีดไถสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนลงผมเลยเอามาเขียนไว้นี่อันนี้ผมจะให้ดูอันนี้ไว้บริการประชาชน
ฟิล์มตอนนี้ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรอยู่หรอ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ค่ะเพิ่งทำหายไปไม่นานนี่เอง
ที่นี่นะคะเขามีโทรศัพท์ยิ้มแย้มด้วย เป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวในประเทศไทย
โทรศัพท์ยิ้มแย้ม
ใช่แล้วค่ะ
ฟังชื่อน่าจะอารมณ์ดีน่าดูเลยนะคะ
ต้องเวลาคุยไปด้วยก็ต้องยิ้มไปด้วยนะคะ
งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะยิ้มแย้มสมชื่อหรือเปล่าค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
นี่ที่ผมจะให้ดูคือดูนี่โทรศัพท์เป็นเครื่องเดียวในโลกนี้ผมยืนยันได้ว่าเป็นเครื่องเดียวในโลกเพราะเราผลิตมาเครื่องเดียวที่นี่ คือประสานกับองค์การโทรศัพท์ว่าสถานีเราเนี่ยเป็นสถานีตัวอย่างเป็นที่ดูงานของประเทศในโครงการโรงพักยิ้มแย้มเนี่ยเราต้องการเอา concept เนี่ยใส่เนี่ยเขา paint มาให้หมดเลย เป็นโทรศัพท์ไม่ได้ทำเองนะองค์การโทรศัพท์ paint โทรศัพท์อันนี้ใช้ได้จริงๆเป็นโทรศัพท์ปกติแต่องค์การโทรศัพท์ paint มาให้เฉพาะเพื่อใช้กับโครงการนี้เป็นโทรศัพท์เข้าโครงการยิ้มแย้มแจ่มใสคุณชัยราชวัฒน์เป็นคนอุบล ครับเป็นคนพื้นฐานเป็นคนอุบลคุณชัยราชวัฒน์คุณชัยราชวัฒน์กับท่านผู้บัญชาการรู้จักกันก็ concept ของท่านผู้บัญชาการก็คุณชัยราชวัฒน์ก็เป็นคนเขียนรูปจริงๆนะคือในจะมีลายเซ็นคุณชัยข้างล่าง เขาลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ แล้วเขาก็เลยเอารูปการ์ตูนตัวนี้เป็น concept ใน ของตำรวจยิ้มแย้ม คุณชัยราชวัฒน์เขียนให้เองเลยนี่ฮะ ชัยราชวัฒน์เมื่อวันที่21เดือน9ปี05ปีที่แล้ว ครับคือท่านผู้บัญชาการมาตั้ง concept นี้ตำรวจควรจะยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจประชาชนคุณชัยราชวัฒน์ก็เอา concept นี้ออกเป็นการ์ตูนพอเป็นการ์ตูนก็ดูแล้วดูดีสามารถภาพนี้สามารถอธิบายสะท้อนทุกอย่างได้ผู้บัญชาการก็เลยเอาภาพนี้มาเป็นโลโก้ concept